ที่สอบใบขับขี่นะครับใบอนุญาตขับขี่ เนี่ย คือ เรามาดูสถานที่กันดีกว่าว่า เวลาที่เราจะสอบใบขับขี่หรือใบอนุญาตขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาเป็นยังไงบรรยากาศหรืออะไรเงี้ย นี่คือสนามสอบนะครับสอบขับนะ เพราะว่ามันจะมี อบรมก่อนนะครับอบรม กี่ชั่วโมงผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็คือใช้เวลาประมาณ2วันอะอบรมนะครับตรวจสายตานะครับต้องมีใบ ตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็มาอบรมข้อตรวจสายตาว่าคุณบอดสีไหมทำข้อสอบข้อเขียนนะครับไม่เชิงข้อเขียนแล้วก็คือจิ้มจากในคอมหรืออะไรเงี้ยแหละ แต่ก็สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมี2อย่างคือสอบปฏิบัตินี่แหละกับสอบข้อเขียนนะครับไอ้เรื่องอบรมหรืออะไรเงี้ยก็นั่งฟังไปให้ครบชั่วโมงนะครับแล้วก็หาความรู้ นี่คือภาพบรรยากาศของ สนามนะครับที่เราจะสอบนะครับคือผมเชื่อว่ามือใหม่ทุกคนน่ะตื่นเต้นทุกคนนะครับว่าเฮ้ยจะทำถูกไหมแต่บางคนก็ไปซ้อมก่อนนะครับว่าตั้งกรวยตั้งเสาลองถอยเข้าถอยออกมันจะยากตรงถอยเข้าซองนี่แหละฮะเรื่องอื่นไม่ค่อยมีอะไร จุดตายของมือใหม่ก็คือถอยเข้าซองขนาน ฟุตบาทนะครับมันจะมีล็อกอยู่เนี่ยมันจะมีล็อกอยู่นะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ขับตามทางหยุดหลังเส้นนะครับหลุดหลังเส้นเนี่ยครับให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรชะลอหรือว่าหยุดระหว่างทางขึ้น สะพานหรืออะไรเงี้ยเบรกให้หยุดนิ่งแล้วก็ออกตัวแต่เดี๋ยวนี้ไปเป็นรถเกียร์ออโต้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่สมัยก่อนอ่ะตรงเนี้ยลุ้นมากเลยว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาปล่อยไหลไหลห้ามไกลเท่าไหร่ถ้าปล่อยไหลมาก ใส่เกียร์ปล่อยคลัตช์เร็วรถดับกลางสะพานอะไรเงี้ยคือตื่นเต้นตลอดแต่เดี๋ยวนี้มันง่ายครับ ง่ายมากรถเดี๋ยวนี้มันอุปกรณ์การช่วยเหลือมันเยอะ1เกียร์ออโต้2กล้องมองหลัง คือมันง่ายมากและบางคันอ่ะ มันจอดเอง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเขาอนุญาตให้ใช้หรือเปล่า นะครับถ้าเป็นแบบว่าช่องที่แบบว่าจอดเองได้รถที่มันจอดเองได้เนี่ยคือคุณเปิดไฟฉุกเฉินปุ๊บมันคำนวณหาช่องได้แล้วปุ๊บเนี่ยรถมันเลี้ยวเข้าจอดเองเลยทีเดียวจบเลย ทีเดียวจบเลยไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลย นะครับเราจะเห็นเลยอย่างเทสลาหรืออะไรเงี้ยนะครับนั่นก็มีแล้วนะครับถ้าใครเอาเทสลามาสอบเนี่ยหมูเลยคือเข้าช่องจอดเองเลยนะครับมันจะเป็นฟังก์ชันเสริมมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นฟังก์ชันเสริม เนี่ยก็จะเป็นภาพสนามนะครับที่นี่คือสนามสวยมากนะสนามใหญ่มากเพราะว่า แล้วแต่พื้นที่ด้วยล่ะครับพื้นที่บางพื้นที่มันเล็กนะครับอาจจะไม่มีสนามสอบนะหรืออาจจะสนามสอบแบบไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะครับนี่คือสนามสอบใหญ่มากถือว่าดีมากสวยมากแล้วก็จัดเป็นโซนแบบดีมากนะครับ ก็คือ ใครที่จะสอบใบขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรืออะไรเงี้ยก็ ลองหาข้อมูลดูกันก่อนนะครับ ว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ ที่ไหนมีที่ให้เราสอบบ้าง มันก็จะเป็นขนส่งนะครับของเราอะนะว่าเอ๊ะขนส่งใกล้บ้านเราเราไปติดเขตไหนแล้วก็ไปสอบเขตนั้นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้สะดวกนะครับ เวลาที่เราเดินทาง แล้วก็ถ้าสมมุติเราสอบไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยเราต้องทำยังไงก็ต้องลองถามเจ้าหน้าที่ดูอาจจะมาในวันถัดไปหรืออะไรเงี้ยนะครับ ถามว่ามันยากไหมผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเตรียมตัวมาเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับ มันไม่ยาก แต่ถ้าคนที่ไม่เตรียมตัวมาก็หาข้อมูลได้ครับ เพราะว่าวันนี้ ข้อมูลหรือเรื่องต่างๆอ่ะ กฎระเบียบป้ายจราจรหรืออะไรเงี้ยมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะเยอะมากเลยมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับป้ายจราจรเนี่ยมันไม่มีอินเทอร์เน็ตคุณต้องไปหาซื้อหนังสือมานั่งอ่านแต่เดี๋ยวนี้คือมันมีให้เราดูเยอะนะครับ แบบทดสอบจำลองหรือเงี้ยก็มีให้เราทำนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าช่วยเราได้เยอะนะครับ ให้แบบว่าเราเตรียมความพร้อม เพราะว่าเราจะได้ไม่ประหม่าไม่ตื่นเต้นเวลาที่สอบจริง ๆ หรืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันช่วยเราได้เยอะจริง ๆ นะ ยิ่งเราทำข้อสอบยิ่งเยอะเท่าไหร่เราเห็น มันยิ่งเยอะเท่าไหร่อ่ะความชินตาของเราอ่ะ มันลดความตื่นเต้นของเราลงไปได้อ่ะนะครับ มันลดความตื่นเต้นของเราลงไปได้ แล้วก็ เรามาดูสนามก่อนใช่ไหมครับ แล้วเราเอาไปจำลองที่บ้านแล้วลองหัดขับดูใช่ไหมครับ พอมาเจอสนามจริง ๆ หรืออะไรเงี้ย มันก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ช่วยให้เราแบบว่า ไม่ตื่นเต้นเฮ้ยอันนี้เราผ่านมาแล้ว มันต้องใช้ความเร็วเท่านี้ทริคแบบนี้เข้าโค้งแบบนี้ เวลาจะเข้าโค้งซิกแซกต้องเปิดไฟเลี้ยวนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นการฝึกกันแหละ จริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าคนที่ขับอ่ะ เขารู้กฎพวกนี้อยู่แล้วแหละ แต่เพียงแค่ว่า เวลาที่คุณมาเจอสนามสอบอ่ะ คุณตื่นเต้นแล้วคุณหล่นว่าเฮ้ยฉันทำถูกไหมนู่นนี่นั่น มันเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคุณขับปกติ ผมเชื่อว่าทุกคนผ่าน ทุกคนผ่าน ก็คิดซะว่าทำให้เหมือนกับคุณขับปกติ คิดอย่างนั้น แล้วผลงานมันจะออกมาดีนะครับ ตรงนี้ก็ สิ่งที่ผมมาก็คือแบบ มาเอาบรรยากาศให้ดูนะครับ พอดีเดินผ่าน แล้วก็มานะครับ แล้วก็มาถ่ายดูว่าเนอะ มันทุกคนน่ะมันต้องผ่านจุดนี้นะครับ คือใครที่จะขับรถหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันต้องผ่านจุดนี้อยู่แล้วว่าต้องสอบใบขับขี่เงี้ยถ้าคุณไม่มีใบขับขี่อ่ะมันขี่ไม่ได้นะครับ มันขี่ไม่ได้ มันอันตรายแล้วก็เวลาที่แบบ เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณผิดเต็มประตูเลยเพราะคุณไม่มีใบอนุญาตขับขี่ แล้วคุณมาขี่ได้ยังไง หรือคุณมาขับได้ยังไงนะครับ นี่แหละฮะคือจุดเริ่มต้นเลยคือจุดเริ่มแรก ของคนที่จะแบบ ขับรถหรือมอเตอร์ไซค์เลยครับ นี่คือจุดเริ่มแรกเลย นะครับ ทุกคนยังไงต้องผ่าน ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงต้องผ่านสิ่งนี้ไปนะครับ ให้ได้ นะครับ มันไม่ยากหรอกครับมันไม่ยากถ้าคุณอยากจะได้หรือว่าถ้าคุณอยากจะเป็น ผมเชื่อว่าทุกคนพยายาม เอามันให้ได้นะครับ เอามันให้ได้ ถ้ามันยากอ่ะ คนอื่นต้องทำไม่ได้ นะครับ หรือว่าเราทำมันไม่ถูกนะครับ เราก็พยายามหาวิธีการทำให้มันถูก ผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับ การสอบใบขับขี่มันไม่ได้ยากนะครับ มันไม่ได้ยาก ต่อไปก็เป็นการหาประสบการณ์นะครับ ในการที่ขับขี่ของคุณเอง